เมื่อสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าปีที่แล้วผมก็ไปไล่ทักษิณเนี่ยครับไปไล่กับท่านสนธิอาจารย์ปานเทพคุณเจิมศักดิ์เนี่ยนะครับก็ไปไล่ตอนนั้นนะครับเขาก็ลงมาหมายว่ารวมพลหัวขบวนล้มทักษิณคนหน้าเดิม ปฏิปักษ์ต่อชินวัตรเอ๊ะพูดอย่างนี้ก็ไม่สวยอะไรเนี่ยพูดอย่างนี้ก็ไม่สวยอะไรคุณก็พูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าคนอื่นคุณก็หาว่าคนไปไล่เนี่ยมันหน้าเดิมแล้วพ่อมึงไม่หน้าเดิมเหรอวะกูก็เห็นทักษิณมันก็หน้านี้อ่ะหรือแต่ก่อนทักษิณไม่ใช่หน้านี้อ่ะ มันก็หน้าเดิมด้วยกันทั้งนั้นแหละพวกมึงที่ออกมาต้านบรรดาลิ้วล้อมึงในพรรคการเมืองมันก็ไอ้หน้าเดิมอ่ะเออก็ยังไม่ได้ตายหาไปเลยมันจะหน้าใหม่ได้ยังไงเล่า ไอ้บ้าเออก็หน้าเดิมเนี่ยไปไล่ไปไล่เพราะเหตุผลที่ว่า คุณเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติไปให้กับชาติอื่นนะครับ อ้าวมากันเยอะแล้ว อุดร อุดรให้กำลังใจทัพภาคสองรวมคนเป็นใหญ่เข้ามาแล้วมาเลยอย่างนั้นเลย